สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนหลังวัดดอนตูมนะครับ อยู่ที่ป้ายบอกทางของ รถไฟนะครับ จากตรงนี้นะครับไปกาญจนบุรีนะครับ ห้าสิบจุดหกศูนย์ กิโลเมตร ไปสถานีน้ำตก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร แล้วขบวนที่จะไป สถานีน้ำตกนะครับ ถือว่าเป็นสถานีปลายทางของเส้นทางรถไฟสายมรณะ กำลังจะเดินทางมาแล้วนะฮะ นะครับ ขบวนธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางน้ำตก รถไฟสายนี้นะครับ ในอดีตคือเป็นรถไฟสายมรณะนะครับ ในอดีตที่ปู่ย่าตายายนะครับ ได้เล่าขานกันมาว่า จำนวนเชลยศึก ที่มาสร้างรถไฟสายนี้นะครับ นับจำนวนไม้หมอน ก็เท่ากับจำนวนเชลยศึกที่ ญี่ปุ่นนะครับ ได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ในสมัยสงคราม มหาเอเชียบูรพานะครับ หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ก็ญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึก นะครับ มาสร้างรถไฟสายนี้ จุดเริ่มต้นจากสถานีรถไฟ จากจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สิ้นสุดที่เมืองพยุสยะนะครับ ในประเทศพม่านะฮะ ระยะทาง สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ใช้ได้เพียงร้อยกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ก็เพราะว่าหลังจากที่ทางฝ่ายสัมพันธมิตรชนะ สงครามญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ก็ได้ทำลายทางรถไฟสายนี้ทิ้งนะครับ ก็เหลือแค่จาก ธนบุรีนะครับ ไป สถานีน้ำตกนะครับ ที่ไทรโยคนี่นะขบวน สองห้าเจ็ด นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ วันนี้ตีโค้งแบบว่าแรงมากๆนะครับ ปัจจุบันนะครับทางรถไฟสายนี้นะครับ สิ้นสุดที่สถานีรถไฟน้ำตกที่อำเภอไทรโยคนะครับ ในในอดีตนะครับ ทางรถไฟสายนี้นะครับ อยู่ในฝั่งไทย สามร้อยสาม สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็อยู่ในฝั่งพม่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ที่เมืองพยูสยะ นะครับ แต่ร่องรอยประวัติศาสตร์ก็ยังมีให้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลังวัดพุวัดพุ พุตะเคียนนะครับ แล้วก็ช่องเขาขาด แล้วก็ ร่องรอยที่ด่านเจดีย์สามองค์ก็ยังมีทางรถไฟในอดีตอยู่นะครับ ก็ เพื่อนๆก็สามารถนั่งรถไฟสาย ธนบุรีน้ำตก ไปเที่ยวได้นะครับ ไปพาลูกๆไปศึกษานะครับ ทางรถไฟสายมรณะในอดีต โอเคนะครับ